แล้วก็ไอหลังจากที่กูได้ไอตัวสีชมพูที่เป็นรูปหัวใจนี่มา ก็ทำให้กูรู้อย่างหนึ่งว่า มันเอาไว้เปลี่ยนไอพวกไดโนเสาร์ไม่เป็นฝั่งเราเว้ย ซึ่งถือว่าดีไหม ดี ดีมากเลยด้วย หมดปัญหากูด้วยไอ้เหี้ยที่แม่งจะเตะไอ้พวกส้นตีนนี่เข้ามาใกล้กูหรือว่าผักอะไรพวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวก่อนนะเห็ดปอกกูใช้ตอนเช้าได้แล้วเหรอเนี่ย พวกมึงกินกาแฟกันมาพร้อมแล้วเหรอวะเนี่ย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการที่พืชตอนกลางวันกลางคืนจะทะเลาะกันละโอ้เดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยไดโนเสาร์ตัวใหม่โอ้ my god อะไรวะเนี่ยทำไมมันงอกออกมาแค่นั้นวะเนี่ยเดี๋ยวกลายไปเป็นพวกกูซะโอ้โห กลายเป็นรูปหัวใจโอ้โหบินมาแล้วบินมาแล้วแล้วไงต่อมันเกี่ยวซอมบี้ไปแล้ว what the fuck โอ้โหแล้วก็มีบางอย่างตกมาจากฟ้าด้วยกลายมาเป็นฝั่งกู นั่นแหละเตะ <laughs> ปิวไปเลยไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นกูกำลังหนุกหนานกับตัวใหม่เฮ้ยมันถ้าไม่ได้อยู่ฝั่งกูมันเกี่ยวซอมบี้มันลอยหลังกูโคตรเชี่ยเลยโอ้มันเกี่ยวมาเต็มเลยไอ้สัตว์เอ้าแล้วไอ้ตัวที่มันเดินถอยหลังไปนู่นแล้วมึงจะไปไหนน่ะก็คือมึงไม่สนใจฝั่งกูแล้วมึงไปเลยไม่เอาแล้วขี้เกียจประมาณนี้เหรอไอ้สัตว์เท่านี้กูก็มีพวกอยู่ฝั่งกูแล้วฮะมันช่างง่ายดายซะเหลือเกินแต่มันจะไม่ง่ายดายก็คือกูโดนแดกตายห่าหมดทั้งแถวแล้วเนี่ยเอ้ยแม่งเอ้ยชีวิตข้างล่างนี่โดนลุมกินโต๊ะจีนสนุกสนานมากมันช่างเป็นเกมที่ยาวนานเหลือเกินดูซิวันนี้แม่งจะจบไหมไอ้เหี้ยและไอ้ไดโนเสาร์เหี้ยนี่แม่งอยู่ฝั่งกูแล้วแม่งอยู่นานชิบหายเลยมึงไม่คิดจะกลับไปไหนเลยเหรอคือมึงโดนมนต์เสน่ห์กูทีเดียวคือมึงอยู่เป็นฝั่งกูตลอดชีวิตเลยเหรอไอ้เหี้ยเงินกูจะหมดแล้วเงินกูจะไม่เหลือสักบาทแล้วแต่ไม่เป็นไรเราต้องไปเพื่อให้พืชกูแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมลด cooldown จาก30วิเหลือ29วิ กูควรจะดีใจใช่ไหมโอเคได้ตัวมาทดลองอีกตัวแล้วนี่เป็นต้องเป็นตัวที่สุดยอดมากแน่เลยตัวที่กูได้มาน่ะมันคล้ายๆกับต้นดอกเข็มเลยแต่เป็นตัวราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากนะก็น่าสนใจอยู่หรอกแล้วก็เป็นเผ่ากันไกลซะด้วยโอ้ดูนี่สิดอกเข็มอ่ะ โอ้เฮีย วางแล้วมึงไปงั้นเลยเนี่ยแล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ยมันอยู่ฝั่งกูซะโอ้โหเฮียเนตรหัวใจอ่ะทดสอบไป โอ้โหโอ้โคตรแรงเชี่ยหมดแมปเลยนี่มันตัวอะไรกันมันช่างน่าสนใจซะเหลือเกินถ้าเป็นตัวเสียตังค์กูไปแน่นอนอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทดสอบความแรงใหม่อีกรอบเว้ยโอเคน่าจะเพียบพร้อมแล้วล่ะแล้วก็เอาอันนี้มา บูทเข้าไปแล้วก็บูทอันนี้ไป โอ้โหโอ้โหเฮีย โกงชิบหายตัวเฮียอะไรไม่รู้แต่ต้นดอกเข็มนี่แม่งโกงชิบหายต้องใช้คำว่าโกงด้วยนะไอ้เฮียแม่งแบบคือแบบแม่งคุณสมบัติแม่ง overpower มากอะและไอ้พวกนกเป็ดพวกนี้ทำไมมันไม่มีปีกเนี่ยนั่นน่าเกลียดมากเลยนะ ที่พวกมึงเห็นไปช่วง 2-3 นาทีแรก อันนั้นกูดองใช่อันนั้นคือคลิปดองเว้ยมึงไม่ต้องใส่ใจกันหรอกแล้วมึงก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเงินด้วยกูไปฟาร์มมาน่ะไอ้เหี้ยต้องเงินต้นทองต้องเงินต้นทองรุ่นแม่นี่มึงไปดูแม่มึงด้วยไอ้สัตว์ดูซิว่าแม่มึงจะเก่งขนาดไหนไปกันให้หมดเนี่ยแหละ2ตัวเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยต้นเงินต้นทองรุ่นแม่โอ้โหนี่ดูแม่มึงไอ้สัตว์แม่มึงแม่งดูดีไงสมัยสาวๆสวยกว่ามึงเยอะไอ้สัตว์โอ้ เหี้ยให้อันเบลเลอร์เลยส่วนเนยนี่กูเอามาแก้พวกตัวที่มาข้างหลังน่าจะแก้ได้อยู่นะแถม cooldown ไวให้เงินเยอะอีกต่างหากร่ำรวยร่ำรวยสุดๆไม่เคยรู้สึกรวยขนาดนี้มาก่อนไม่รวยก็เหี้ยแล้วเอามาเยอะขนาดนี้โปรยเสน่ห์นี่ไงมาอยู่ฝ่ายกูซะนี่คือตระกูลของต้นเงินต้นทองรุ่นแม่ทั้งหลายมึงดูเป็นตัวอย่างไว้ว่าแม่มึงเก่งขนาดไหนไอ้สัตว์ โอ้โหข้างบนทุบโอ้โหแรงสั่นสะเทือนนี่มันอะไรกันนี่มาอยู่ฝั่งกูปูพรม นี่กูเอาต้นเงินต้นทองมาเยอะเกินไปไปเนี่ยแล้วทุบไปข้างล่างโอ้โหหายหมดโคตรแรงเลยไอ้ตัวนี้อยู่ฝั่งกูแล้วแม่งคุ้มค่าสุดแล้วมั้งเนี่ยโอเคจบแล้วก็ได้มาใช้เลยเดวาลาแล้วนี่คือตัวที่จะได้ใช้ยาวๆแน่นอนลาก่อนต้นเงินต้นทองสองหัว เจอโฆษณาแล้วเจอกระปุกกระปิกกูเลยเอามาด้วยเลยแล้วกูก็เจอสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ด้วยมันน่าจะเป็นฉลามบก ต้นเงินต้นทองรุ่นแม่ให้เงินเยอะ แถม cooldown ไวด้วยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเหลือเกินเฮ้ยไอ้เชี่ยตัวหมามาตัวหมาทำเหี้ยได้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งเร็วอย่างนี้เลยเนี่ยเหี้ยเกินเฮ้ยเหี้ยเกือบไปละแม่งอยู่ฝั่งกูเรียบร้อยมึงอย่าตะโกนเชียวนะไอ้เหี้ยนี่โอ้ชิบหายแล้วเต็มเลยบูทแล้วไอ้เหี้ยมันบูทแล้วปูพรมตายห่าให้หมดไอ้พวกเหี้ย นั่นแหละกัดมันอยู่ฝั่งไหนอีกมาไอ้นี่อยู่ฝั่งกูมานั่นแหละ โปรยเสน่ห์กระปุกกระปิกตีมันนั่นแหละโอ้ตีโคตรเบาเลยร่างเล็กเนี่ย ตายสักทีจะว่าไปยังไม่เคยเห็น ulti กระปุกกระปิกเลยวะกูยังไม่มี ulti เลยเอา ulti มาให้กูช่างแม่งเคลือบฮาคิสองตัวกูก็เอา นี่คือร่างสุดยอดร่างใหญ่ที่สุดโอ้โหโอ้โหกระแทกกระแทกตายหมดเชี่ยโคตรแรงไปกระปุกปิก ตายสักที โอ้ยนี่มันด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ยด่าน18โอ้ยังยาวไกลกว่าจะจบด่านนี้เว้ยโอ้โหด่านป้องกันฐานนี่ว่ะโอ้โหแล้วเป็นด่านที่เอาตัวมาให้กูใช้ด้วยเว้ยเฮียกระป๋อมสีขาวท้าสามารถก็ไม่ต่างจากไอ้กระป๋อมไฟหรอกมั้งมันมี damage ปะเนี่ย แม่งดูเหมือนไม่ค่อยมี damage เลย <coughs> โอ้ยเฮียไอ้เชี่ยมันคำรามทีเดียวแม่งหายไปเลยแม่ง boost ซอมบี้ให้วิ่งเร็วขึ้นคือมึงกลัวไอ้หมาตัวใหญ่นั่นเหรอฮะเอาจริงไปกูกลัวไอ้ตัวเท่าควายเลยสัตว์แล้วมันมาไม่หยุดหย่อนเลยวะเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยโอเค ครบทั้งแถวแหละนี่น่าจะดูดีขึ้นมานิดหนึ่งโอ้ ด่านนี้จบไวดีเว้ยโอเคที่ผ่านแล้วมันบูเดอร์หักโอ้โหทุบไม่มึงไม่มีสิทธิ์โอ้โหมังกรคำรามเชี่ยโคตรเท่แถม stun นี่ต่างหากโอ้โอเคนะเนี่ยแต่ก็ที่กูงงก็คือมึงเป็นมังกรน้ำแข็งแต่มึงมาอยู่ในยุคจุลศิกเนี่ยนะคือเฮียอะไรเนี่ยกูคิดไว้แล้วมึงจะปาข้ามมาตรงนี้เฮ้อ ไอ้เฮียรัวๆรัวๆกูวางแถมตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยอ้าวเฮียผลิตเงินให้ถึง 2,000 โอเค ไม่ใช่เรื่องยากอะไรก็แค่วางต้นเงินต้นทองไปเรื่อยๆตอนนี้กูให้ความสนใจกับต้นเงินต้นทองกับไอตัวเห็ดสีชมพูนี่มากกูวางผิด ดีจริงๆเฮ้ยหมาอย่าพึ่งมาอยู่ฝั่งกูนี่ไอ้สัตว์แดกไอ้เหี้ยแดก โอ้โหอ่ะผลิตเงินเรื่อยๆวันทั้งวันไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ตอนนี้ก็แค่ผลิตเงินยาวๆเพราะนี่ถึงจุดสุดท้ายแล้วเอาเลยทุบมันเลยนั่นแหละ ตูมโอ้โหไม่ตายด้วยอ่ะซ้ำอีกรอบ ตายเท่านี้กูก็แค่ฟาร์มเงินยาวๆแล้วก็ค่อยฆ่าแม่งทิ้งโอเคจบแล้วได้เวลากระทืบไอ้เหี้ยนี้ทิ้งเอาเลยพี่เบิ้มเก็บงาน เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาหรืองาหรือฟันเขางาฟันเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ เชี่ยหายใจไม่ออกมีน้ำมูกด้วยไอ้สัตว์โคโรโนวิดอ๋อ เป็นฟันของไดโนเสาร์ในตำนานแล้วมันก็สลายไปต่อหน้ากูแล้วด้วยหมดกันความขลังอีกกี่ด่านจบวะเนี่ยเยอะอยู่เนี่ยน่าจะ3คลิปมั้งจบโอเคนี่น่าจะเป็นคลิปที่2ไปเลยดีกว่ามาเขารู้วิธีเล่นแล้วดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากถ้าหลังจากเนี้ยนะเจอซอมบี้ตัวใหม่ด้วยว่ะเฮ้ยไหนขอดูหน่อยซิว่าความเก่งกาจของมึงเนี่ยเป็นไงวะตัวแม่งดูบึกบึนมากอะนี่ไงมาถึงก็มาเลยต้นเกมไหนดูความแข็งแกร่งของมึงหน่อยซิเอาเลยพี่เบิ้ม วัดกันไปเลยว่าใครเหนือกว่ากัน โอเคกูเห็นได้ชัดเจนมาก มึงแหกปากไปมันก็ไรประโยชน์เพราะกูสตันมาเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะโหหมา2ตัวมาเป็นพวกกูตัวนึงนั่นแหละแล้วไอ้ข้างล่างนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมไอ้ชิ้นมันไม่กระเด็นวะเนี่ย3ตัวแล้วนะเว้ยกระเด็นไอ้เหี้ยมันไม่ยอมกระเด็นวะตะฟัก มากินพวกกูตัวนึงเสกหนามทิ่มตีนแม่งเลยแล้วกันตายหาให้หมดไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมึงเกี่ยวอะไรมาเนี่ยไม่เป็นไรมีเนยกันอยู่สบายๆไป <coughs> เหี้ยมดปล่อยกินป่าเฉลิมฉลองหน่อยว้าเหี้ยกูรู้สึกไม่สบายกูต้องไปตัดคลิปอีกแม่งเอ้ยโอ้โหด่านวางแผนซะด้วยมีตัวนกไปวะกู ว่าไม่น่าจะมีหรอกมั้ง
คือถ้าพวกมึงสังเกตดีๆคือมันไม่มีนกจริงๆเว้ยต่อให้พวกมึงจะพยายามมองหามันขนาดไหนมึงก็ไม่เห็นมันหรอกมันเหมือนกับที่มึงพยายามให้เธอหันมาสนใจคนอย่างมึงแต่สำหรับเธอแล้วมึงไม่มีค่าในสายตาเธอด้วยซ้ำ
เอาล่ะด่านป้องกันฐานนั้นก็ง่ายนิดเดียวว่าตามกูเลยเว้ยโอเคประมาณนี้เอาแม่งเลยแล้วก็นี่เลยของเด็ดไอ้สัตว์เคลือบฮาคิ เอาเหี้ยมีตัวนกดีว่ะชิบหายแล้วไม่นะนี่กูพลาดอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้โอเคพลาดมากกว่าเดิมอีกเจริญกู ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ไปเลยหนาขนาดเลยวะเนี่ยเดี๋ยวไม่สิกูยังมี วิธีสุดท้ายอยู่แต่เป็นวิธีที่กูสัญญาไว้ว่ากูจะไม่ทำมันแต่ไม่เป็นไรโอกาสนี้เป็นโอกาสเดียวที่กูจะใช้มันพูดเหมือนพระเอกหนังไทยเลยสัตว์ออกไปให้หมดไอ้พวกเหี้ย เกือบละมาเป็นฝั่งกูโอ้โห
หายตัว
เรียบร้อยเอาง่ายๆนะ อย่าทำตามแผนกูเลย มึงไปจัดแผนกันเองเลยเมื่อกี้ถือว่าเฟลสัสๆไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นนกโอ้ ไอ้นี่ไงตัวที่กูเคยเห็นเมื่อนานมากแล้วตุ่นรุ่นพ่อโอ้โหไปดูพ่อมึงหน่อยดีกว่าไปเยี่ยมพ่อมึงซะไอ้เหี้ยนี่เป็นไงไอ้สัตว์รวมตัวพ่อแม่คู่แม่ลูกโอ้โหสุดยอดไงโอ้โหนี่มันตุ่นรุ่นพ่อนี่วางแม่งเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมฟื้นตัวทำไมมันงอกมาเร็วจังวะเนี่ยงอกมาเร็วไม่พอแม่งมีไอ้แดงๆแปะบนหัวด้วยแม่งไม่ต่างจากรุ่นปัจจุบันเลย โอ้ โหพูดมาตูมโหมึงคิดว่ามึงเร่งความเร็วแล้วมึงเท่เลยแต่ต่อให้มึงจะเพิ่มความเร็วมากแค่ไหนมึงก็ไม่มีวันตามเธอทันอยู่ดีนั่นแหละเพราะเธอทิ้งมึงไปแล้วเธอไม่คิดจะหันกลับมาสนใจคนอย่างมึงอยู่แล้วล่ะนี่อันติแยกล่างโอ้โห นี่มันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถั่วรุ่นพ่อจะตาย นี่มันอะไรกัน ป้องกัน ป้องกันสาวๆ นี่มันเยอะสุดๆไปเลย เยอะชิบหาย ตูม เดี๋ยวไอ้พวกเหี้ยนี่มันมาเยอะกันจังเลยวะเนี่ย ไม่เป็นไร กูมีของเด็ดให้มึงพอดี อดทนไว้ถั่ว อดทนไว้ ไม่ทันแหละ โอเคทัน มันช่างเฉียดฉิวซะเหลือเกิน ไป คอมโบพ่อลูก เออ ช่วยกันยิง คนละไม้คนละมือ ยิงไม่เข้าเลย ไอ้เหี้ย อดทนไว้ทั้งถั่วรุ่นพ่อทั้งถั่วรุ่นลูก โอ้โห นี่มันสุดยอด ได้เวลาพลีชีพเพื่อลูกที่อนาคตที่ดีกว่า มึงหยุดยิงไอ้เหี้ย ชิบหาย นี่ไง นี่คือจุดยืนสุดท้าย พ่อจะเป็นคนเสียสละให้ลูกเอง อนาคตที่ดีกว่าไอ้เหี้ย